รับกาแฟสักแก้วไหมครับ ก็ถ้าสำหรับคอกาแฟนะครับ ยามเช้าเนี่ยก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่า กาแฟร้อนๆหอมกรุ่นสักแก้วนะครับ
ไอ้พี่เต็มปกติพี่เต็มทานแบบไหนอยู่ครับเนี่ยที่แบบเอาแบบง่ายๆเลยอ่ะที่แบบ
โอ้ มันขึ้นอยู่กับว่าไปที่ไหนใช่ไหมปกติผมก็แน่นอนต้อง Starbucks
โอ้โห
ร้านกาแฟแหลกกาฟ้าพูดเล่นนะครับ
เออ
ร้านกาแฟแหลกกาฟ้า
ถ้ากินสตาร์บัคอาจจะเดือดร้อนได้ครับพี่
อาจจะเดือดร้อนได้นะครับ แต่ว่าถ้ามาเที่ยวป่านะครับ จะต้องไปโมโกจูอย่างเช่นที่ป๊อปจะไปกันปลายปีนี้ผมไม่ได้ไปนะฮะผมบอกแล้วปลายปีนี้ก็แน่นอนครับ
เอาละครับไม่ไป นี่เลย
นี่เลย Clean One นะครับพกง่ายเบานะครับ แต่ว่า ความสุขในการกินกาแฟเนี่ย มันมีมากกว่านั้นนะครับ การแคมปิ้งเนี่ย มีทางเลือก มีสิ่งที่ทำให้สุขสบายในการกินกาแฟมากกว่าเดิมเยอะมากนะครับเรามาเริ่ม ดูของเล่นต่างๆที่ช่วยทำให้
เล่นนะครับ เพลิดเพลินกับ
รสชาติในการกินกาแฟเนี่ย ดื่มด่ำเอาของป๊อปปกติป๊อปทานกาแฟแบบไหน
ผมปกติผมจะทานแต่เอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่เนี่ยก็จะมีเครื่องทำอย่างตัวนี้นะครับเป็นออกมาข้างเดียวบางครั้งนะครับก็จะเห็นแบบออกมาแล้วก็อยู่ในหม้อก็มีนะครับ โดยหลักการก็คือว่าจะใช้แรงดันน้ำนะครับดันผ่านกาแฟแล้วก็มีแรงดันนะครับอาจจะ8 บาร์ 10 บาร์ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ดัน แบบนี้คือสะดวกก็คือลงมาใส่แก้วได้เลยนะครับ
บอกว่าเห็นกันจัดๆเลยนะครับก็ลงมานะครับ
เห็นกันจะๆแล้วครับมันออกมานะครับก็จะมีคือแบบนี้มันจะดีอย่างนะครับเวลากาแฟขึ้นมาเนี่ยมันจะมีฟองนะครับ creamy อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็พร้อมทานได้เลยแต่ส่วนแบบที่ใส่อยู่ใน pot เป็นเอสเปรสโซ่ pot พวกนั้นนะครับเวลา เอามาเทใส่นะครับพวก creamy ความหอมกรุ่นจะหายไปนิดนึงนะครับแต่พวกนี้นี่ ลงแก้วนะครับฟองจะอยู่ที่ขอบแก้วได้เลย นะครับแล้วน้าเต็มปกติน้าเต็มชอบทานแบบไหนครับหรือที่ทานอยู่ประจำ
ทานอยู่ประจำที่บ้านนะครับ อันนี้ ขอแนะนำนะครับเป็นเพรสนะครับ เป็นกาแฟแบบเพรสก็คือหลักการใช้การเอากาแฟนะครับผงกาแฟเนี่ยบดหยาบนะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เทน้ำร้อนลงไป นะครับทิ้งไว้4นาที นะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวกรองนะครับเราใส่เข้าไปนะครับตอนแรกเรายังไม่กดก่อนนะครับเพื่อให้กาแฟเนี่ยละลายกับน้ำร้อนพอจะทานเราก็กดนะครับเพื่อให้กาแฟเนี่ยลงไปอยู่ก้นนะครับแล้วก็รินมาเทกาแฟพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่แรงเหมือนเอสเปรสโซ่นะครับแต่ว่าให้ความนุ่มนวลในการทานกาแฟ
ความหอมกรุ่นนะครับมันดีกว่ากาแฟ
หอมกรุ่น ก็เป็นวิธีทำง่ายฮะสะดวกครับทำที่บ้านง่ายสะดวกมากนะครับ
แล้วเรามีตัวไหนครับพี่
มีอีกตัวหนึ่งนะครับแหมพอดี
โอ้โหคาวบอย
เดี๋ยวต้ องเป็นคาวบอยนะครับ
ชัดๆเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องเอาหมวกคาวบอยมาใส่นะครับ ตัวนี้ถ้าเราดูในหนังคาวบอยเนี่ยฮะจะเห็นนะครับที่คาวบอยตื่นเช้ามาแล้วก็ต้มรอบกองไฟนะครับหม้อตัวนี้ก็คือ procurator
เลเตอร์
นะครับเรียกชื่อเป็นทางการ procurator หลักการทำงานของ procurator นะครับก็คือว่า ต้มน้ำนะครับ น้ำที่เดือดขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ ตกลงไปนะครับ ใน กาแฟบดหยาบ ซึ่งเราใส่ไว้ ในตัวหม้อตรงนี้นะครับ ตัวน้ำกาแฟก็จะละลายออกนะครับ
มันก็จะวน
จะวนนะครับ ข้อดีของ procurator ก็คือว่าเราจะได้กาแฟที่ร้อนนะครับ ร้อนร้อนเลยเพราะว่ามันต้มอยู่กรองมา
ต้มขึ้นมา
อันที่สองก็คือเราดูสีได้นะชอบบางชอบเข้มนะครับ เราดูสีตรงนี้เอานะครับ ว่าถ้าแบบอยากกินกาแฟดำขมปี๋ก็ดูให้มันเข้มเลย แต่บางคนอยากจะกินจางๆ ก็ดูสีอ่อนๆหน่อยก็เอาละนะครับ ร้อนถูกจัด
อ้าวมีสองแบบสามแบบเลยนะครับนี่
มีทั้งสองแบบสามแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อเคลือบแบบ
ตรงคาวบอย
enamel ฮะ อันนี้ให้ความคลาสสิกเหมือน ผมว่าลองนึกถึงว่าแต่งชุดคาวบอยนะครับ
ยุคกลาง
แล้วก็ไปขี่ม้าแล้วไปควบต้มกาแฟเข้านะครับ
อันนี้ทันสมัยขึ้นมาหน่อยแต่เหมือนกันไหมครับอะไรอย่าง
เหมือนกันครับทันสมัยขึ้นมาหน่อย
นี้
แต่นี้เป็น stainless steel นะครับ ก็คือ ไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ดีกับสุขภาพไม่มีสารตกค้างอยู่ แข็งแรงนะครับ อีกอย่างหนึ่งหม้อ percolator เนี่ย ต้มชาได้อร่อยมาก เดี๋ยวจะต้มให้ดูครับว่าต้มชาได้ไง
ต้มให้ดูเฉยๆไม่ให้กินนะครับ
ต้มให้ดูครับ
ต้มชานี่คือ
ต้ม
อ่า
คนต้มชาเหรอ
ชาตอนนี้ก็ชาหนาว
ตัว ตัวนี้เป็นอีกตัวครับที่อันนี้ของเป็น GSI นะครับเป็นระบบ drip นะครับ drip หรือ เอากาแฟใส่นะครับด้านบนนี่ของ GSI ตัวนี้ให้ตัวกรองมาเลยนะครับล้างทำความสะอาดได้ ใส่ลงไปในนี้ขนาดนี้เป็นขนาด4ถ้วย นะครับก็จะ มีฝามีรูนะครับต่อลงพอดีนะครับ drip เนี่ยเขาจะใช้เหมือนกาแฟเครื่องที่บ้านที่เรามีแบบเสียบน้ำร้อน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับ พอเสียบเสร็จแล้วน้ำที่มันร้อนก็จะ
มันก็จะ
หยดลงมา
ระเหยขึ้นไปแล้วก็เป็นไอหยดลงมานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่เคยไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยจะต้องคุ้นเคยกับดริปแน่นอนเพราะว่ากาแฟเวียดนามนะครับก็จะใช้หลักการของดริป
นะครับ ใส่กาแฟ
แววตาพี่เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเวียดนามไม่ได้พูดถึงก็ไม่ได้นึกถึงกาแฟเลยนะ
<laughs> เอาแล้ว
เอาละเอาละเอาละ
นะครับ
<laughs> นี่กาแฟ
ใส่กาแฟลงไปนะครับแล้วก็ต้มน้ำร้อนมานะครับก็เทใส่ลงไปด้านบนนะครับแล้วตัวกาแฟก็ค่อยๆ นะครับน้ำร้อนก็ผ่านกาแฟแล้วหยดลงไป
และชนิดของกาแฟต้องเป็นบดหยาบหรือบดละเอียดครับ
ตัวนี้เป็นบทหยาบ
ก็ บดครับตัวนี้บดหยาบครับคือกาแฟนะครับ มาพูดถึงเรื่อง การใช้เม็ดกาแฟแล้วกันนะครับกับตัววิธีการบดนะครับ ป๊อปชอบกินกาแฟแบบไหนเอาก่อนว่า
ผมปกติผมทานเอสเปรสโซ่ถ้ารู้สึกว่าวันนั้นทานเยอะไปแล้ว
ฮะ
ผมก็จะไปเป็นเจือจางเป็นอเมริกาโน่นะครับก็คือจะใส่น้ำร้อนเพิ่มเข้าไปโดยกาแฟที่ผมบดที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็น
ฮะ
เป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยเขาจะบดละเอียดเพื่อจะใช้กับ
ครับ
เป็นเอสเปรสโซ่ pot นะครับหรือเครื่องความดันออกมานะครับค่อนข้างจะบดละเอียดนิดนึง
ครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคนที่จะทานเอสเปรสโซ่เนี่ยครับอย่างพวก mokka pot เนี่ยก็จะมีข้อดีคือจะมี เม็ดกาแฟที่บดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ผมโปรดปรานนะครับของดอยตุงนะครับโครงการพระราชดำรินะครับก็เป็นเม็ดกาแฟเอสเปรสโซ่บดมาเรียบร้อยนะครับไม่ต้องมานั่งบดนะครับแต่อันนี้เนี่ยจะใช้ได้กับเครื่องทำกาแฟประเภทที่เป็น
บดเรียบร้อยแล้ว
mokka pot เอสเปรสโซ่นะครับถ้าเรามาต้มกับพวกมาใช้กับ press หรือว่า procurator เนื่องจากมันละเอียดไปมันก็จะ
กากเยอะ
กากมันจะไหลลงมาในน้ำเวลาเราทานก็จะมีกากนะครับก็จะไม่เหมาะ ก็จะต้องมีของเล่นอีกอย่างใช่ไหมถ้าเกิดจะทานพวกนี้
ถ้ามีของเล่นอีกอย่าง
ก็คือ
นี่ครับเครื่องบดกาแฟนะครับตัวนี้เป็นเครื่องบดกาแฟ ก็ปรับหยาบปรับละเอียดได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะทานเอสเปรสโซ่หรือเราจะทานแบบ press
ไอ้ตัวนี้มันจะพกไปสะดวกเหรอครับเนี่ย
โอ้นี่ครับนี่มันเกะกะอยู่แค่นี้นะครับถอดออกมานะครับจริงๆแล้วมันจะ อยู่อย่างนี้ได้นะครับแล้วก็จะเก็บไป ใส่ไป พกไปถามว่าทำไมเราต้องไปบดสดๆที่มันทำไมเราไม่ใช้แบบที่เขาบดกันแล้ว
เพราะว่ามันจะหอมครับคือเม็ดกาแฟเนี่ยพอเราบดไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นมันจะออกมาถ้าเราบดทิ้งไว้นานๆเนี่ยนะกลิ่นมันก็จะระเหยไป
กลิ่นก็จะระเหย ครับ
นั้นสังเกตว่าอย่างกาแฟที่เขาบดขายเนี่ยบดแล้วเนี่ยเขาจะแพ็คอย่างดีนะครับพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยพอทิ้งไว้วันสองวันเนี่ยกลิ่นมันก็จะระเหยออกไปเรื่อยๆนะมันคนที่ชอบกินเรากินสดๆก็ต้องบดสดๆ
อโรมา บดสด บดสดๆนะครับโอเคเพื่อจะได้อโรมาของกาแฟออกมานะครับนี่ก็
นะฮะ
มีส่วน มากแล้วแหละ กลิ่นมันหอมหวนชื่นใจนะครับมันจะมีบางยี่ห้อก็จะใช้
<laughs>
นี่ครับอโรมาเหมือนกันนะครับไม่งั้นเขาจะไม่ใช้อย่างนี้นะครับ
นะชื่ออโรมานะครับ
สงสัยดูจากเวลาแล้วเราคงต้องตัดไปโฆษณาก่อนนะครับแล้วก็ต่อวิธีกรรมกันทั้งหลายในภาค2นะครับ
ได้ครับส่วนพวกโฆษณานะครับ <laughs> ของกาแฟคาวบอยก็ขอแต่งตัวเป็นแบบคาวบอยนะครับ
procurator ไม่ผมเป็นคาวบอยครึ่งท่อน
ขี่ม้ากลับนะ
ครึ่งบน <laughs>
ชอบนะ